สวัสดีค่ะ ร้านลุงน้ำหอมนะคะ วันนี้จะมารีวิวกลิ่นน้ำหอมนะคะ โอเค เริ่มจากตัวใหม่เลยนะคะ อันนี้จะเป็น Miss Dior Rose นะคะ Rose and Rose ค่ะ ตัวนี้เป็น ตัวใหม่ ค่ะ ตัวนี้กลิ่นก็จะมีความ หอมอ่อนๆของดอกไม้ จะมีความไปทาง Miss Dior Blooming อะค่ะ แต่ว่า Blooming มันจะไป ชัดไอ้ดอก peony ดอก peony จะชัด แต่ว่าตัวนี้ก็กุหลาบก็จะนำมาเลยค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนแบบ ไม่ใช่แบบกุหลาบแดงอย่างเดียวนะ มันจะแบบเหมือนกุหลาบหลายๆสายพันธุ์นะคะ หอม หอมไม่ใช่แบบหอมแหลมนะ มันนัวๆไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่ตัวนี้ก็กลิ่นดี ฉีดปุ๊บนี่แบบ ก็ฟุ้งอะค่ะ กลิ่น รู้เลยว่าฉีดกลิ่นกุหลาบเงี้ยค่ะ ถ้าใครชอบแบบกลิ่นกุหลาบก็แนะนำตัวนี้นะคะ ลองดูนะคะ ไม่แพงตัวนี้ 99 บาท โอเค ตัวต่อไปจะเป็น ตัวนี้เป็น Jo Malone English Pear นะคะ ตัวนี้กลิ่นเหมือนมากนะคะ ตัวนี้ลุงมีตัว test อยู่ ถ้าซื้อเป็นขวดก็ไม่ไหวน้องแพง 4,000 กว่าบาท ก็เลยซื้อตัว test อันเล็กๆอะค่ะ มาเทียบกลิ่นดู กลิ่นเหมือนมากค่ะ ตัวนี้หอม หอมละมุน หอมแบบ หอมเหมือนไม่ตั้งใจจะหอมแต่ เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้หอมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครฉีดตัวนี้นะ หอมจริง แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็นโคเอโบครีมนะคะ ตัวนี้ลุงก็มีน้ำหอมแท้เหมือนกัน กลิ่นเหมือนกัน เหมือนกันแบบ เกือบจะเป๊ะอะค่ะ แต่ว่าของแท้มันจะฟุ้งกว่าเนาะ อันนี้ก็แบบโคลนได้เกือบ 100% นะคะ หอมมาก หอม เอ๊ะ จะว่ากุหลาบก็ไม่เชิงนะคะ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันนะคะ โคเอ ถ้าใครแบบฉีดนี่รู้เลยว่าโคเอ หอมค่ะ หอมเด็กๆ หอมแบบออกแนว ดอกไม้ผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ได้ชัดผลไม้ขนาดนั้น ตัวนี้มีเอกลักษณ์บอกไม่ถูกเหมือนกัน ตัวต่อไปนะคะ Davidoff Cool Water ค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนของแท้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ ค่ะ มีของแท้เลย ดมเทียบกันแบบเกือบ 100% นะคะ ตัวเนี้ย กลิ่นดีมาก เหมือนแบบ กลิ่นเหมือนกลิ่นตัวผู้ชายอะ บอกไม่ถูก มันดีอะ ผู้ชายแบบ สะอาดสะอาดหน่อยอะ ดี ค่ะ แล้วก็ อันนี้ Burberry Her นะคะ Burberry Her ในตัวนี้มาใหม่ หอม อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันหอม หอมหวานๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนของแท้นะ ลุงแอบ มีของแท้ด้วย มีขายเป็นน้ำหอมจิ๋วนะคะ Burberry Her เนี่ยมีกล่อง ใครอยากได้ของแท้ก็ทักมาได้ ขายทั้งตัวเทียบแล้วก็น้ำหอมแท้ เหมือนแบบ ไม่รู้หรอก ถ้าฉีดไอ้ตัวเนี้ย เดินผ่านก็เขาก็ว่าฉีดของแท้แหละ เหมือนมาก ลองแวง ลองแวงนี่ก็มีของแท้เหมือนกัน กลิ่นเหมือนมาก แต่ก็ไม่ได้ 100% หรอก ประมาณ 95 แล้วกัน หอมค่ะ ตัวนี้ไปดูรีวิวใน YouTube ได้นะคะ ที่หญิงแย้รีวิวอะค่ะ ดีดีกลิ่นเนี้ยหนูชอบ หอมมาก อันนี้จะเป็นชองปองสแกโดนะคะ ตัวนี้รีวิวเยอะมากใน TikTok อะค่ะ ลองหาดูนะคะ หอมหวาน หอมนัว หอมน้ำผึ้ง หอมวานิลา บอกไม่ถูกอะตัวนี้เซ็กซี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ อันนี้กลิ่นจุบปะจุบนะคะ อันนี้แบบไม่ใช่แค่เหมือนหรอกค่ะ แต่มันคืออันเดียวกัน ลุงเอามาแบ่งขาย บอกว่าเหมือนจังค่ะ ไม่เหมือนได้ไงอะ <laughs> หนูเอามาแบ่งขาย <laughs> โอเค แล้วก็ อันนี้ก็หอมค่ะ อันนี้ก็มีของแท้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวเทสนะคะ กลิ่นเป๊ะ กลิ่นเดียวกันเป๊ะเลย อันนี้การันตี เพราะว่าลุงก็ คือนานๆไปมันก็ลึกเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะ <laughs> เนี่ย เหมือนจะเอามาขายนะ แต่ความจริงคือสนองนีดตัวเอง <laughs> ต่อนะคะ ลืมเอาให้ดูตัวเนี้ย Miss Dior Rose and Rose นะคะ ก็ลุงก็มีน้ำหอมแท้ด้วยนะ ลุงก็เอามาดมเทียบกัน แบบกลิ่นก็เหมือนกัน เหมือนกันแทบจะ 100% นะคะ เนี่ยค่ะ Rose and Rose กลิ่นดีนะคะ กลิ่นดีมากๆ กลิ่นมันเหมือนอะ เราจะไปซื้อของแพงทำไมเนาะ แบบน้ำหอมกลิ่นเทียบนี่แบบ กลิ่นแบบเหมือนมาก โอเค แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น Versace by Kitten ก็เหมือนอีกอะค่ะ ตัวนี้ก็มีน้ำหอมแท้ด้วยค่ะ แต่เป็นจิ๋วนะคะ ตัวนี้จะ 4 มิล 4.5 มิลนะคะ วางงี้ดีไหม ดีค่ะ กลิ่นเหมือนมากเลย โอ้ นี่ค่ะกล่อง by Kitten นี่ของแท้นะ อันนี้ลุงเป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำหอมแท้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเพจด้วย เป็นเพจน้ำหอม tester แบ่งขาย ขายน้ำหอมจิ๋ว แล้วก็น้ำหอมแท้กล่องซีล กล่อง tester นะคะ แล้วก็ถึงไหนละ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Open Bag อันนี้ลุงชอบมากๆ เป็นตัวแรกที่ลุงเริ่มเล่นน้ำหอมแท้นะคะ แต่ของแท้แบบติดโคตรนานอะ 2 วันอะ แต่ว่าตัวน้ำหอมกลิ่นเทียบนี่ก็ไม่เท่าไหร่ ก็วันหนึ่ง ไม่ถึงวันหรอกก็ประมาณ 8 ชั่วโมง แต่กลิ่นก็คล้าย ไม่เหมือนมากแต่คล้ายค่ะ ประมาณสัก 80% แล้วกัน แต่กลิ่นดีค่ะอันนี้ หอมหวานเซ็กซี่ แต่สดชื่นตัวเนี้ยบอกไม่ถูก อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำหอมนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ค่ะ CK1 เป๊ะเลยค่ะ ตัวนี้ CK1 นี่ค่ะ กลิ่นเดียวกันเป๊ะเลย อันนี้ก็ขายแบ่งขายด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ตัวไหน Midnight ค่ะ Midnight Fantasy นะคะ เป๊ะค่ะ เป๊ะ ดมมาแล้ว เชื่อหนู เชื่อหนู แล้วก็อะไรอีก อันนี้ยังไม่เคยดมนะคะ แต่กลิ่นก็ดี กลิ่นแบบสาวออฟฟิศ สาวแบบสาวโตหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ดูแบบ ดูคุณนายอ่ะ เออ กลิ่นคุณนายหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ อันนี้กลิ่นดีค่ะ กลิ่นดี แต่ก็คือต้องเป็นคนที่แบบโตหน่อย มีงานมีการที่ดีทำอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ ก็แล้วแต่ชอบอะเนาะ โอเค อะไรวะ อันไหนอีกว่า CC Double O ค่ะ อันนี้ก็แบ่งขายด้วยนะคะ ไอ้ขวดที่ทำแล้วก็เพิ่งขายไปนะคะ อันนี้ก็มีหัวน้ำหอมขาย น้ำหอมแบบอย่างนี้ ก็มีก็ขายเท่ากัน ขวดละ 99 บาท อันนี้ก็รุ่น Suede ชายนะคะ กลิ่นเหมือนเป๊ะค่ะ อันนี้ก็ confirm confirm อันไหนยังไม่ได้พูดอ่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากลองเล่นน้ำหอมแท้นะคะ ลุงก็มีตัวจิ๋วนะคะ จะเป็นไซส์จิ๋ว ใครจะสะสมก็ได้นะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 390 บาทนะคะ ตอนนี้พร้อมส่งก็จะมี Versace เอ้า Versace Eros หอมค่ะ หอมดีมาก แล้วก็อันนี้เป็น D&G Dolce Gabbana อันนี้รุ่น Light Blue ผู้หญิงนะคะ กลิ่นดีค่ะ กลิ่นแบบไม่ฉุน กลิ่นเหมือนทะเลทะเลอะค่ะ เหมือนแบบเราไปเที่ยวทะเล แต่ไอ้ Burberry Her อะค่ะ ตัวนี้กลิ่นดีมาก ยิ่งของแท้ยิ่งกลิ่นดี ดีเวอร์ เออ แต่กลิ่นมันเหมือนกันกับน้ำหอมกลิ่นเทียบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ J'adore J'adore เนี่ยก็เหมือนเลยค่ะ เหมือนเป๊ะ เหมือนแบบมาจากขวดเดียวกันอะเออ แต่มันสวยอะแต่ความฟุ้งกระจายของแท้มันก็จะแบบฟุ้งกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ตามราคาเนาะ โอเค ใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้นะคะ เออ ลืมบอก ตัวนี้จะแพงกว่าเขานะคะ Miss Dior จะ 490 นะคะ โอเค ค่ะ สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาได้นะคะ